ต่อไปก็มาปรุงกันนะคะ ถ้วยใหญ่เลย นี่ ถ้วยใหญ่ๆ ใช้มือเลยนะคะ บ้านเราเองใส่หอมลงไป นี่ค่ะ กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวลงไปนะคะ ต้องการเลือดก็ใส่เลือด นี่มีเลือดต้มนะคะ แล้วก็มีหมูยอ บางคนชอบใส่ไข่ก็ใส่ไข่ตอนต้มนะคะ ตอนต้มหม้อนะคะ ตอนต้มเส้นเนาะ แต่นี่ไม่ชอบกินก๋วยจั๊บไข่นะ ถ้าเป็นไข่ ถ้าเป็นไข่ต้มแล้วอ่ะโอเค นี่ค่ะ ก็จะมี บั้นท้ายไก่ก็สับซะหน่อยเนาะ แล้วก็มีข้อไก่ นี่ค่ะ อุ้ยน้ำลายไหล เดี๋ยวก็ใส่พริกใส่น้ำส้มปรุงนะคะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดเผ็ดนี่จะกินเผ็ดเผ็ดอยากกินเผ็ดเผ็ดค่ะ อู้เดี๋ยวก็บีบมะนาวนะคะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็บีบมะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไป ในนี้ชอบใส่มะนาวนะ อืมสองซี่พอ ต่อไปก็เรียบร้อยค่ะ ค่ะ มาเบอร์มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย